แชร์ดวงมหาเศรษฐี วันนี้จะมาดูดวงคนเกิดวันอาทิตย์กันนะครับ มาดูเรื่องการงาน การเงิน ด้านความรัก ด้านสุขภาพ จะมีลักษณะยังไง จะส่งเสริมยังไง มีโชค มีลาภหรือไม่ อันนี้มาเล่าสู่กันฟัง ดูดวงในคลิปนี้นะครับ มาดูดวงกันเลยครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์ ด้านการงานนั้น คุณจะตั้งใจทำงานนะครับ ตั้งใจทำงานจะมีผลงานโดดเด่นขึ้นมา โดดเด่นขึ้นมากว่าคนอื่น แล้วหัวหน้าก็จะมีการดูแล แล้วก็เจาะจงเป็นพิเศษ มีโอกาสจะได้เลื่อนขั้นนะครับ เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง การทำงานนั้น ถ้าเป็นการทำงานส่วนตัวหรืองานส่วนตัวนั้น ก็จะเริ่มต้นได้ที่เป็นที่น่าพอใจ มีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวได้นะครับ ส่วนเรื่องการเงินคนเกิดวันอาทิตย์นั้น ได้โชคได้ลาภโดยไม่ต้องลุ้นนะครับ โดยไม่ต้องลุ้นเลย จะมีโชคมีลาภมาให้เรา โดยเราไม่ได้ตั้งใจนะครับ ส่วนเรื่องความรักนั้น ความรักจะดีขึ้นหลังจากเคลียร์ใจกับคู่ครองแล้วครับ เคลียร์ใจกับคู่ครอง จะเป็นสามีภรรยา สามารถเคลียร์ใจกัน พูดคุยกันดีๆ นะครับ พูดคุยกันแล้วเคลียร์ให้เรียบร้อยครับ มีปัญหาอะไร จับเข่าคุยกัน แล้วก็จะครองรักกันอยู่ได้นาน ส่วนเรื่องสุขภาพ สุขภาพนั้นนะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์นี้ มักจะเป็นโรคเกี่ยวกับความดันโลหิตนะครับ ความดันโลหิตสูง ทางนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการอยู่การกิน ยังไงการอยู่การกินนั้น แนะนำให้คุมอาหารเกี่ยวกับแป้ง พวกคาร์โบไฮเดรต โดยเฉพาะขนมขบเคี้ยวที่เกี่ยวกับไขมันนะครับ ควรละเว้นไว้นะครับ แนะนำให้กินอาหารสุขภาพจะดีที่สุด ส่วนเคล็ดลับในการเสริมดวงนั้น แนะนำให้ทำบุญไหว้บูชาหลวงพ่อโสธร เพื่อเสริมบารมี เสริมดวงชะตาให้เรานะครับ ถ้าคลิปนี้ถ้าตรงใจมีประโยชน์ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ